ณ คณะละครสัตว์แห่งหนึ่ง ท่ามกลางการแสดงโชว์สุดตระการตามากมาย ชายคนหนึ่งถูกกล่าวขานว่าเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด วูล์ฟแก๊ง ผู้คนต่างประทับใจในความแข็งแกร่งของเขา และเพื่อสร้างความประทับใจให้ถึงขั้นสุดยอด เขาจึงพยายามทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อขึ้นมา แต่ความจริงก็ถูกเปิดเผย แท้ที่จริงแล้วเขาเป็นเพียงชายร่างใหญ่แต่ใจเล็ก ที่ใช้กลโกงในการทำโชว์ที่น่าเหลือเชื่อนี้ขึ้นมา จากความประทับใจกลายเป็นความผิดหวังขึ้นมาในทันที หลังจากนั้นคณะละครสัตว์ก็ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปแสดงที่อื่นต่อ ขณะเดินทางอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น เนื่องจากล้อของเกวียนที่ใช้ขนช้างเกิดแตกหักขึ้นที่ทางรถไฟ ทำให้รถไฟที่วิ่งมาด้วยความเร็วต้องเบรกแบบกระทันหัน รถไฟชนเข้ากับเกวียนและพลิกคว่ำเกิดเป็นโศกนาฏกรรม ท่ามกลางซากรถไฟ ชายผู้หนึ่งร้องขอความช่วยเหลือ วูฟแก๊งวิ่งเข้าไปพยายามยกซากรถไฟที่ทับชายคนนั้นอยู่ พลังงานบางอย่างมอบความแข็งแกร่งที่น่าเหลือเชื่อให้กับเขา รถไฟถูกยกและขว้างทิ้งเหมือนกับโฟม ทันทีที่ชายปริศนาได้รับการช่วยเหลือ พลังนั้นก็หายไป วูฟแก๊งพบว่านี่แหละคือหนทางสู่การเป็นชายผู้แข็งแกร่งที่สุด ไม่ว่าพลังนั้นจะคืออะไรก็ตาม สวัสดีครับ อยู่กับผม Xemandeen และเกม Don't Starve Together กับตัวละคร Wolfgang Refresh หลายคนอาจทราบกันแล้วนะครับว่าร่างกายของตัวละคร Wolfgang ในตอนนี้จะไม่ถูกผูกมัดกับค่าความหิวอีกต่อไปแล้ว มีอย่างที่ไหนเอาแต่กินกินกินแล้วจะแข็งแรงได้ ถ้าอยากร่างกายแข็งแรงมีกล้ามเนื้อก็ต้องออกกำลังกายกันแล้วแหละ Wolfgang จะมีหลอดใหม่ Might Meter ซึ่งความแข็งแกร่งของร่างกายจะขึ้นอยู่กับหลอดนี้ ค่าพลังชีวิต ค่าความหิว และค่าสติจะอยู่ที่ สองร้อย หน่วยทุกร่าง ไม่เพิ่มหรือลดลงตามค่าความหิวอีกแล้ว และ Might Meter จะลดลงเร็วขึ้นถ้าค่าความหิวต่ำกว่า หนึ่งร้อย หน่วย คราวนี้มาดูกันว่าร่างต่างๆมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ร่างบอบบางอยู่ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ Might Meter มีพลังโจมตีน้อยกว่าปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดนโจมตีแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อนและหนาวเร็วกว่าปกติ ร่างปกติ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า Might Meter เป็นร่างปกติเหมือนเดิม ร่างทรงพลัง เจ็ดสิบหกถึงหนึ่งร้อย Might Meter ในตอนนี้ในร่างนี้จะไม่ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นแล้ว แต่ว่ามีพลังโจมตีเพิ่มสองเท่าตราบที่ยังอยู่ในร่างนี้ ทำงานทุกอย่างเร็วขึ้นเล็กน้อย พายเรือเร็วขึ้นเล็กน้อย แบกของหนักด้วยความเร็วปกติ ใส่เกราะมาเบิลและกระเป๋าหนังหมูโดยไม่ถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง ทนความร้อนและความหนาวได้นานกว่าปกติ ส่วนวิธีการเพิ่ม Might Meter ก็คือการใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายเหล่านี้ครับ ในตอนนี้ Wolfgang จะเริ่มเกมพร้อมกับ Dumbbell หนึ่งอัน Wolfgang จะมีแถบครับ ไอเทมใหม่ Strongman Tab อุปกรณ์ออกกำลังกายของเขาจะอยู่ในแถบนี้ Dumbbell สามารถใช้ยกเพื่อเพิ่มค่า Might Meter ได้เล็กน้อย ในร่างทรงพลังจะเพิ่ม Might Meter ศูนย์จุดสาม หน่วย ในร่างปกติจะเพิ่มค่า Might Meter หนึ่ง หน่วย และในร่างบอบบางจะเพิ่มค่า Might Meter สอง หน่วย Golden Dumbbell สามารถใช้ยกเพื่อเพิ่มค่า Might Meter ได้ปานกลาง เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของ Dumbbell ธรรมดา ในร่างทรงพลังจะเพิ่มค่า Might Meter ศูนย์จุดสาม หน่วย ในร่างปกติและร่างบอบบางจะเพิ่มค่า Might Meter สอง หน่วย เกมเบลสามารถใช้ยกเพื่อเพิ่มค่า Might Meter ได้ เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Golden Dumbbell เพิ่มค่า Might Meter สอง หน่วยในการยกทุกร่าง นอกจากนี้ Dumbbell ทุกอันยังสามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วย เวลาโจมตีจะเป็นการปั๊มค่า Might Meter ด้วย แต่ถ้าหากอยู่ในร่างทรงพลังจะเป็นการใช้ขว้างแทนการโจมตีปกติ Mighty Gym คือสิ่งที่ใช้เพิ่ม Might Meter ได้เยอะมากๆ โดยเราจะต้องเล่นมินิเกมกับเครื่องนี้เพื่อปั๊มกล้ามของเรา เมื่อสร้างเครื่องนี้จะมีกระสอบมันฝรั่งอยู่บนเครื่องเพื่อถ่วงน้ำหนัก เราสามารถเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นที่มีน้ำหนัก เช่นรูปปั้นได้ การเล่นมินิเกมต้องกดตัววิ่งให้โดนแถบสีเหลืองตรงกลาง แถบสีเหลืองจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักของของที่วางลงบนเครื่อง ยิ่งน้ำหนักเยอะก็จะยิ่งปั๊มค่า Might Meter ได้เยอะ แต่การออกกำลังกายเยอะๆก็จะลดความหิวลงเยอะด้วยเช่นกัน อย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะครับ คราวนี้ผมก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าเจ้าถุงกระสอบมันฝรั่งเนี่ย มันจะมีมันฝรั่งอยู่จริงๆไหม ก็เลยลองใช้คาถาแยกมาดู วูฟแก๊งจะสูญเสียค่าสติเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความมืดและปีศาจเงา แต่ถ้าหากเขามีเพื่อนอยู่ใกล้จะลดลงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แทน วูฟแก๊งที่ถูกปรับใหม่ ผมรู้สึกว่ามีลูกเล่นที่น่าสนใจขึ้นมามาก แต่ก็มีความยากในการเล่นเพิ่มขึ้นเช่นกัน แตกต่างจากเมื่อก่อนที่เขากินอาหารแล้วก็ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาทันทีเลย แต่ก็ต้องออกกำลังกายปั๊มกล้ามก่อนแทน แลกมากับตัวคูณพลังโจมตีของร่างทรงพลังที่เป็นสองเท่าไปตลอด ไม่เพิ่มหรือลดลงตามค่าความหิว ขณะที่พลังชีวิตสูงสุดจะอยู่ที่สองร้อยตลอดไม่เพิ่มหรือลดลงตามค่าความหิวเช่นกัน พวก Dumbbell สามารถใช้งานเพื่อป้องกันไม่ให้ค่า Might Meter ลดลงได้ดีพอสมควร แต่ไม่เหมาะกับการใช้เป็นแหล่งปั๊ม Might Meter หลักสักเท่าไหร่ และไม่เหมาะกับการใช้เป็นอาวุธหลักด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในร่างทรงพลังที่จะขว้าง Dumbbell ออกไปตลอดเมื่อโจมตี ซึ่งเป็นอะไรที่ขัดใจผมมากๆ ก็เรียกได้ว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสียเลยล่ะครับ ส่วนถ้าใครมีเทคนิคการเล่นหรือมีความคิดเห็นอะไร ชอบไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับวูฟแก๊งที่ถูกปรับใหม่ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แล้วก็แถมอัปเดต Winter's Feast กันสักนิดนึงแล้วกันครับ เป็นอัปเดตสั้นๆ ไม่ได้มีเนื้อหาหรือ gameplay อะไรใหม่ แต่เป็นการอัปเดตคอลเลกชันของแต่งต้นคริสต์มาสมาใหม่ครับ ซึ่งของที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็สามารถหาได้ตามนี้เลย สุดท้ายนี้ก่อนจากกันถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากการติดตามทาง Facebook Fanpage Xemandeen และทาง Twitch dot T V slash Xemandeen เอาไว้ด้วย สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ